ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูบ้านธรรมชาติของเรานะครับ เราทดสอบระบบกล้องนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ผมซื้อมา4ล้าน7นะครับ ราคา4ล้าน7นี่ราคาเงินผ่อนนะครับ ผ่อน40,000 ปีนะครับ คุณภาพ 80,000 ล้านล้านล้านพิกเซลนะครับ ระบบคมชัดของภาพนะครับ ซูมได้นะครับ ตั้งแต่หนองบัวลำภูถึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ราคา3,800,000นะครับ สนใจอยากรู้ยี่ห้อโทรศัพท์ยี่ห้อนี้ทักมานะครับ โทรศัพท์ราคาแพง เราทดสอบภาพของเรานะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าชอบก็กดกระทืบนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทดสอบระบบกล้องนะครับ แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องบอกว่า สวัสดีครับ